สวัสดีครับ มาหอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผม มื้อนี้อยู่ที่บ้านท่าพระครับ ตำบลศรีสุขครับ อำเภอ ศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์คือเก่าครับผม คันนี้เป็นรอบที่สองครับผม ของเจ้าไวไฟจอมพลัง ติดลมอีกแล้วครับผม สามทหารเสือคือเก่าครับ ช่างก๊อฟช่างแอร์ช่างตาครับ สร้างโกบมาครับ ไข่ครับ วันถึงลมหนาวหน่อยๆ ฝากน้ำพีน้ำหนองเกลือครับ รถเกี่ยวข้าว รถแมคโคร ติดลม ตกสาตกข้องครับ ช่างอุ้ยช่วยได้ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด โทรปรึกษาหารือครับผม ไม่จ้างไม่ว่ากันครับ นี่ครับ <laughs> ได้เลขว่ามาขึ้นนอนนี่ ได้เลขว่า <laughs> นอนมาขอเลขแน่นอน <laughs> นี่ครับผม บรรยากาศครับผม เริ่มลงเก็บเกี่ยวแล้วครับผม ฝากน้ำพีน้ำนองครับ มีปัญหาเรื่องรถเกี่ยวเข่าติดลมครับ ช่างอุ้ยช่วยได้ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ไม่ขึ้นไม่เอาตังค์ครับ ฝากน้ำพีน้ำนองครับ ไม่เสียเวลาด้วยครับ จ้างช่างอุ้ย เจ็บแต่จบ นี่ครับ ฝากน้ำพีน้ำนองครับผม เกษตรพัฒนา ไวไฟจอมพลัง ติดลมขางเดียวครับผม นี่ครับ ช่างแอร์คุดแล้วครับ สร้างแอร์ครับ คุดครับผม ห้องใหม่ครับ เป็นสาเก่าวะวะ ฮะ นั่นเต้ สาเก่าวะวะ ก็ลมกักเถอะวะ
มาแล้วพี่ ก็กิ่งเลยสั้นเวจะ
มาหอดกับบริดึงเลยนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนครับคูดครับ
เปลี่ยนหน้าคุดที่
กลัวเสียเงินแต่ละบาทครับ ไม่ลองไม่รู้
โอ้ยตา
ขุดเบิ่งสถานการณ์ก่อนครับ ช้าหน่อยครับ แต่ชัวร์แน่นอน รับจบทุกปัญหาครับผม เรื่องรถเกี่ยวเขาครับ รถแมคโครติดลมครับ โทรปรึกษาหารือได้ครับผม อยู่ไกลอยู่ไกลไปได้เบิดครับ พร้อมโดยทีมงานครับมากมายด้วยประสบการณ์ ขึ้นมาแล้วต้องรับจ้างในต่อครับ ไม่ใช่ขึ้นมาแล้วเอาไปซ่อมครับ รับจ้างในต่อแน่นอนครับ มือนี้ลุกแต่เช้าครับเดินทางตั้งแต่ตีสี่ครับ เพิ่งเดินเข้ามาถึง จากที่ ลงเทเลอร์กะ เดินเข้ามากะ ประมาณ สองกิโลครับโอ้ไกลแน่นอน ไกลคักเลย ทางแคบพร้อมครับ รถวินเหยียบต่ออยู่ค่าแท็กฮักอีก งานเนี้ย นี่ครับ
คุณว่าคุณนั่นวะก็ต้องหรอมั้ง เรามั้ง มีมีกระสอบไหม มีกระสอบอยู่ดี ไม่ บ่ไม่อันนี้ ตัววินมันขาดแต่มันขาเอาเอา อย่ามันตีเอา กูบ่วินวะ โอ้ หนักพอสมควรเนาะ
ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม สำหรับวัยหนุ่มไวไฟจอมพลัง หน้าเปื้อนดินเลยครับ กระสอบเรืออยู่บ่ตัดให้เบิดเลยนะ นี่ครับติดกระสอบครับ เกิดจากการวินครับ วินกระสอบ แต่ว่าบ่เป็นผลสำเร็จครับผม กิ่งกลางหาสร้างอุ่ยมาทันทีครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ฝากน้ำพีน้ำนองครับ อย่าลืมนะครับเด้อ คันนี้ติดสองรอบแล้วครับ คันนี้ ติดสองรอบแล้ว นี่ครับมุมนี้ครับขึ้นมายืนบนไม้เป็นที่เรียบร้อยครับผม ทำการกู้โดยทีมงานช่างอุ้ยครับ สามทหารเสือครับช่างก๊อบช่างต้าช่างแอร์ มาหอดตั้งแต่ตีห้าครับผม เดินทางแต่เช้าครับ เพื่อพี่น้องที่จะทำงานหาเงินต่อครับ ขออนุญาตเก็บของก่อนครับ เก็บของขึ้นรถ เตรียมตัวกลับบ้าน อย่าลืมครับฝากน้ำปีน้ำนองคือเก่าครับอีกรอบครับผม รถเกี่ยวข้าวรถแมคโครติดลมตกสระตกคลองครับ ช่างอุ้ยช่วยได้ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดฝากน้ำปีน้ำนองครับ ฝากอีกหนึ่งทีมงานครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องครับ มีปัญหาเรื่องรถเกี่ยวข้าวโทรปรึกษาหารือได้ครับผม มือนี้ครับอยู่ที่บ้านท่าพระ ตำบลศรีสุขอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ มาหอแต่เช้าครับเหตุงานเสร็จสิ้นภารกิจ เดี๋ยวเก็บสิ่งเก็บของครับขึ้นรถเรียบร้อยเดินทางกลับบ้านครับ ลาไปแล้วสวัสดีครับ